ไพ่พหรมญาณ by ธนาวดีมารีวิวดวงประจำเดือนพฤษภาคม 2568 การดูดวงจะเป็นการดูดวงโดยภาพรวมโดย overall ยังไงก็ฝากติดตามตามราศีดังต่อไปนี้เลยค่ะ ราศีสิงห์ค่ะ เรื่องการงานและการเงินค่ะ มาดูไพ่กันเลย พระนารายณ์บรรทมสินธุ์ พระแม่โพสพนะคะพระเกศมงคล เด่นสำหรับท่านใดที่เจ้าของธุรกิจส่วนตัวท่านใดที่นำเข้าส่งออก ติดต่อระหว่างประเทศเกี่ยวกับการส่งออกในเรื่องของกิน วัตถุมงคล ความเชื่อของเก่าของเดิมของโบราณนะคะความรู้นำมาประยุกต์ใหม่ ปรับปรุงใหม่ให้มันดูดีนะคะสามารถนำส่งออกได้รายได้ที่ดีเลยเวลาที่ดีของคุณยาวไปถึงปลายปีเลยแหละ ท่านใดที่ทำงานประจำก็ดี อารมณ์เบื่อหน่ายในที่ทำงานอยากวัยเกษียณฉันอยากพักแล้วนะคะอยากจะเดินทางไปต่างประเทศได้ท่องเที่ยว ดังใจหมายได้ทานของอร่อย feel อยากที่จะเดินทางในที่ทำงานข้าราชการมีข่าวดีในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะการปรับเงินเดือนเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะในเรื่องของการเงินคุณก็จะได้รับผลตอบแทนค่อนข้างสูงและดีสุขกายสบายใจดีโดยรวมคุณพักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอนะรายได้เนี่ยคุณได้หลากหลายช่องทางเลย ไม่น่าจะได้กระทบในส่วนของเรื่องการเงินมากเพียงแต่ คุณมักจะหมดไปกับช็อปไวโอนไวโอนเร็วของที่ชอบของที่มันต้องมีเสียไปแบบมึนๆงงๆแบบนี้ค่ะ เรื่องโชคลาภค่ะ มาดูไพ่กันเลยค่ะพระแม่ปราวดี พระอสุรินราหู เทพพระอาทิตย์คุณหมอสำหรับการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแบบออนไลน์ แบบมุดดินที่เกี่ยวกับเด็กนะคะ เด็กเกิดใหม่ เกี่ยวกับคนในครอบครัวเป็นเลข 2 ตัว เลขที่เด่นคือ 28 และ 11 ค่ะ ความรักค่ะมาดูไพ่กันเลยค่ะ เทพพระพุทธ พระแม่คงคา ไก่ทองปะชารวัน เป็นช่วงเวลาที่คุณมักจะทะเลาะเบาะแวงนะการใช้วาจาเป็นอาวุธในการต่อสู้กันทำร้ายกัน การพูดจาไม่เข้าใจกันหากปรับโหมดชุดความคิดใหม่ ใช้ความใจเย็นเอาน้ำเย็นเข้ารูปเห็นอกเห็นใจกันนะเรื่องอะไรที่มันเกิดขึ้นแล้วในบางครั้งมันก็ต้องปล่อยผ่านนะคะหากคบกันแล้วตนก็ต้องเป็นผู้ถูกเสมอก็ค่อนข้างที่จะกลับมาเหมือนเดิมได้แค่ปรับเปลี่ยนความคิดใหม่นะคะเจรจาใหม่คุยใหม่ เป็นผลดีให้กับความรักของตัวคุณเองเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพค่ะ มาดูไพ่กันเลยค่ะ เทพพระอังคาร รจนากับสังทอง หนุมานระวังอุบัติเหตุจากการขับขี่หรือระหว่างการทำงานนะคะ เนื่องด้วยคุณเป็นคนที่ทำอะไรค่อนข้างไวมาก รีบเร่งทำไปไวมากนะคะ อาจจะเกิดอาการซุ่มซ่ามฟกช้ำดำเขียว เหมือนคุณเป็นคนซุ่มซ่ามทำอะไรไวมันก็ซุ่มซ่ามนะคะเป็นแผลฟกช้ำดำเขียวลงรถแล้วสะดุดลงรถสะดุดล้ม หรือว่า step อาการมึนๆงงๆเวียนๆศีรษะ จากอาการไมเกรนหรือว่าจากโรคของที่คุณมีอยู่นะคะ อาการร้อนหรือโรคประจำส่วนตัวที่คุณเป็นอยู่อาจจะต้องช้าลงอีกหนึ่ง step แหละนะคะ ยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยค่ะ ติดตามเป็นกำลังใจให้กับคนทำอย่าลืมนะคะ ทานศีลภาวนาให้ถึงพร้อมนะ เป็นเครื่องป้องนะคะ คุ้มครองคนดี